แดดยามบ่ายคล้อยเริ่มอ่อนแรง ลมต้นฤดูหนาวพัดเอาฝุ่นปลิวลอยต่ำตามทางดิน เสียงจิ้งหรีดเรไรเริ่มร้องเป็นระลอก คล้ายบทบรรเลงเบาๆ ประจำฤดู ภายใต้เถียงนาหลังเก่ากลางทุ่งนาอันเงียบสงบ มีแม่ลำไยนั่งพิงหมอนไม้ไผ่ ตักฟืนใส่เตาถ่านด้วยมือที่แห้งกร้าน หญิงวัยหกสิบปี ในเสื้อมัดย้อมตัวหลวม มีเหงื่อชื้นที่ขมับ ถึงจะบ่นปวดหลังปวดเอวไม่เว้นแต่ละวัน แต่ก็ไม่เคยยอมหยุดทำงาน โอ้ย หลังแม่จะแตกแล้วหนุ่มเอ้ย เนี่ยถ้าไม่มีเอ็งนะ มาคอยช่วยหาฟืนให้เมื่อวานนี้นะ ป่านเนี้ยเตาถ่านคงมอดไปหมดละ เสียงตะโกนกึ่งบ่นกึ่งอ้อนลอยไปถึงชายหนุ่มรูปร่างแข็งแรงที่ยืนอยู่ข้างกองฟืนไม่ไกล เขาสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีซีดที่ถูกตัดแขนข้างหนึ่งกลายเป็นเสื้อแขนกุดจากการใช้งานหนัก แม่ก็อย่าแบกไม้คนเดียวนักสิครับ เดี๋ยวผมจัดให้เอง เขาวางขวานลง ขยับตัวเดินเข้ามาช่วยจัดฟืนเข้าหัวเตาแม่ลำยองมองใบหน้าของลูกเขยที่เปียกเหงื่อพลันถอนหายใจเบาๆ เธอจำได้ดีว่าวันแรกที่เขามาเป็นลูกเขยยังดูไม่เอาถ่านขนาดไหน แต่พอลูกสาวจากไป หนุ่มคนนี้กลับไม่ไปไหนเลย ยังคงอยู่กับเธอ ช่วยหาฟืน ขุดนา สุมถ่าน และดูแลเถียงนาราวกับว่าเป็นของตัวเอง บางวันก็หุงข้าวให้ บางคืนก็นั่งเป็นเพื่อนเมื่อเธอไอจนหอบ แม่กินยาแล้วเหรอครับเนี่ย กินแล้วล่ะลูก เหลือแต่ยาใจ ยังบ่มีใครเอามาให้เลยนะ แม่ลำไยตอบพลางหัวเราะเบาๆ เสียงแหบแห้ง แต่เจือไว้ด้วยความอบอุ่น หนุ่มอมยิ้ม มองคนพูดพลางยื่นขันน้ำเย็นให้ งั้นกินน้ำเย็นแทนก่อนนะครับ เย็นนั้นหลังจากตักถ่านขึ้นมาพักไว้ แม่ลำไยก็ยกขันเหล้าสากเบือพื้นบ้านออกมาสองขัน วันนี้แม่ได้เหล้าปั่นใหม่จากตลาดแซ่บหลาย ดื่มสักหน่อยนะพ่อลูกเขย ดับเมื่อยกันน่ะ หนุ่มนั่งลงข้างๆ รับขันไปอย่างรู้หน้าที่ ลมพัดมาเบาๆ ขี้เถ้าลอยฟุ้งในอากาศ ทั้งสองนั่งเงียบๆ เคียงคู่กันใต้เถียงนาไม้ไผ่ เสียงหัวเราะเบาๆ ของแม่ลำไยและสายตาอ่อนโยนของลูกเขยซ้อนทับกับไออุ่นจากเตาถ่าน ความเงียบระหว่างคนสองคนที่ไม่ได้เกี่ยวกันด้วยสายเลือด แต่กลับผูกพันกันด้วยวันเวลาทำงาน และฟืนที่ก่อให้ไฟคุกรุ่นในใจทีละนิด เช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านมุ้งลวดของเถียงนา หนุ่มเดินกลับมาจากชายทุ่ง มือหิ้วกระบุงฟืนเต็มตะกร้า เขาเงยหน้ามองตามกลิ่นข้าวสุกที่ลอยมาแตะจมูก แม่ลำไยนั่งอยู่บนแคร่หน้าเตาถ่าน ผ้าถุงลายดอกเก่าแต่สะอาด เสื้อแขนยาวสีครามสดใส ไม่ใช่ตัวที่เขาเคยเห็นบ่อยนัก ที่สำคัญเธอทาปากสีจางๆแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แม่แต่งตัวไปไหนหรือครับวันนี้ เขาถามด้วยน้ำเสียงแกล้งล้อ ฮือ แม่ก็กะว่าแต่งให้มันดูสดใสบ้างไง อยู่นาแต่หัวกระไดบ้านก็ยังอยากสวยนะลูก แม่ลำไยตอบแล้วก็หลบตา ก้มลงเป่าไฟในหม้อหุงข้าวให้แรงขึ้น แต่หนุ่มกลับยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้ตอบอะไร นอกจากนั่งลงข้างๆ แล้วช่วยโยนฟืนเข้าเตาอย่างรู้งาน วันนี้แม่ไม่ปวดหลังแล้วเหรอครับ ก็ยังเมื่อยอยู่ดอก แต่พอเอ็งกลับมาแม่ก็หายครึ่งหนึ่งละ หนุ่มหัวเราะในลำคอ หันไปหยิบหมอนหนุนมาวางให้หลังแม่พิง ก่อนจะหยิบขวดยานวดออกจากกระเป๋าเสื้อ มานี่ครับ ผมนวดให้แม่สักหน่อย เดี๋ยวจะยิ่งปวดไปกันใหญ่ แม่ลำไยนิ่งไปนิดหนึ่ง ก่อนจะขยับตัวเบาๆ ยอมให้เขาวางมือลงบนหัวไหล่เธอ ฝ่ามือหยาบของเขานวดลงบนกล้ามเนื้อที่เหนื่อยล้าจากการแบกไม้แบกฟืน เธอหลับตา ซึมซับไออุ่นที่ไม่ได้สัมผัสมานานหลายปี ไม่ใช่เพราะมันโรแมนติก ไม่ใช่เพราะเธอฝันหวาน แต่เพราะมันมีชีวิต มีใครสักคนที่อยู่ตรงนี้ รู้ใจ รู้จังหวะ และรู้ว่าเธอไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา หนุ่ม แม่เคยคิดนะว่า ถ้าไม่มีเอ็ง แม่คงเหงาตายไปแล้ว เสียงของเธอเบาจนแทบกลืนไปกับลมหายใจ แต่หนุ่มได้ยิน เขาชะงักเล็กน้อย แล้วก็กระซิบเบาๆ ผมก็เหมือนกันนะครับแม่ เย็นวันนั้นแม่ลำไยยื่นขันเหล้าให้เขาช้ากว่าปกติเล็กน้อย แถมยังถามเสียงเรียบว่า หนุ่ม ถ้าแม่บังเอิญเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่แม่ยายเอ็ง เอ็งจะยังอยู่ตรงนี้ไหม เขาไม่ตอบทันที เพียงแค่ยกเหล้าขึ้นจิบ แล้วสบตากับเธอช้าๆ ผมอยู่เพราะแม่คือแม่ลำไย ไม่ใช่เพราะเป็นแม่ใครนะครับ แม่ลำไยหลบตาหัวเราะเบาๆ แต่ในอกกลับเต้นแรงเหมือนไฟใต้เตาถ่านที่ค่อยๆร้อนขึ้นทุกวัน เสียงฟ้าร้องคำรามอยู่ไกลๆ ก่อนจะตามมาด้วยฝนเม็ดแรกที่กระทบลงหลังคาเถียงนา หนุ่มวิ่งลุยฝนกลับมาฝั่งสวนท้ายทุ่ง เสื้อที่เปียกแนบลำตัวเต็มไปด้วยขี้โคลนและกลิ่นดิน เขาก้าวขึ้นเถียงนาด้วยความเร่งรีบ กลัวว่าแม่ลำไยจะยังไม่อาบน้ำ ไม่ได้ห่มผ้า และยิ่งกลัวว่าเธอจะไข้ขึ้น แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ย เสียงของเขาดังรอดเสียงฝน เขาเปิดประตูเถียงนาออกมา ก็เห็นร่างของแม่ลำไยนั่งอยู่ข้างเตาถ่าน เสื้อคลุมผ้าฝ้ายเก่าๆพาดอยู่บนไหล่ ข้างกายมีหม้อข้าวที่ยังตั้งอยู่บนเตา และถ่านในเตาที่มอดเกือบหมดแล้ว แม่ลำไยเงยหน้าขึ้นยิ้มๆ ฝนมาเร็วกว่าที่คิดนะ หนุ่มรีบเข้ามานั่งข้างๆ เขาเอาผ้าขนหนูผืนเล็ก จากกระสอบที่หอบมาด้วย ซับไหล่ของแม่ลำไยอย่างไม่รังเกียจ แม้จะชื้นไปทั้งตัว ฟืนเปียกหมดแล้ว ไฟไม่ติด แม่ก็เลยไม่ได้อุ่นเลยใช่ไหมล่ะครับ ไม่เป็นไรหรอกลูก เอ็งกลับมานี่ แม่ก็อุ่นแล้ว เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่หนุ่มได้ยินทุกถ้อยคำ เขานั่งอยู่ใกล้ๆ มองแม่ยายที่ตอนนี้ดูเปราะบางเหลือเกิน ในค่ำคืนฝนพรำ กลิ่นเสื้อเปียก กลิ่นถ่านมอด และกลิ่นของผ้าห่มเก่าๆ มันแปลกประหลาด แต่กลับอบอุ่นเกินบรรยาย หนุ่มถอดเสื้อตัวนอกออก บีบให้น้ำไหล แล้วห่มผ้าให้แม่ลำไยด้วยมือที่สั่นนิดๆ เขาหยิบหม้อถ่านใบเล็กขึ้นมาจุดไฟด้วยเศษไม้ที่ยังแห้งอยู่ในกระบุงเก็บใต้ถุน เมื่อไฟเริ่มติดแล้ว เขายื่นมือไปวางใกล้ๆ แล้วหันไปหาแม่ลำไยอีกครั้ง แม่หนาวไหมครับ มานั่งใกล้ๆไฟหน่อยสิครับ แม่ลำไยไม่พูดอะไร เธอเพียงขยับตัวเบาๆ แล้วเอนหัวลงพิงไหล่ของเขา กลิ่นเส้นผมของแม่ยายวัยหกสิบปี ที่ยังหอม สะอาด ละมุน ทำเอาหนุ่มใจสั่น เขาไม่เคยคิดว่าความรู้สึกแบบนี้จะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เขาไม่อยากให้ฝนหยุดตกเลย มือแม่ลำไยวางลงบนแขนของเขาอย่างแผ่วเบา ไม่มีคำพูด ไม่มีคำถาม มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกอยู่ และหัวใจสองดวงที่เต้นช้าๆ ไปพร้อมๆกัน ภายใต้เถียงนาเก่าและแสงไฟจากเตาถ่านที่เริ่มแดงเรื่อขึ้นมาใหม่ แสงแดดอ่อนๆ ยามสายส่องผ่านเถียงนาเก่า หนุ่มนั่งเหลาไม้ไผ่ทำด้วยด้ามจอบ มือขยับแต่ใจกลับลอยไปไกล ในหัวของเขายังคงวนเวียนอยู่กับภาพเมื่อคืน ไหล่อุ่นๆของแม่ยาย หัวที่พิงลงเบาๆ และมือที่วางบนแขนของเขาอย่างแผ่วเบา มันไม่ใช่แค่ความสงสารหรือความผูกพัน แต่มันอบอุ่น และปลุกบางอย่างในใจขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจ หนุ่ม เสียงเรียกทำให้เขาสะดุ้ง เงยหน้าขึ้นก็เห็นแม่ลำไยยืนอยู่บนปลายแคร่ มือเท้าสะเอว หน้าตาแดงเรื่อเหมือนสาววัยแรกรุ่นเสียอย่างนั้น แม่ เรียกผมเหรอครับ เออสิ ไปช่วยแม่ยกฟืนเข้าเกวียนหน่อยสิ จะเอาไปส่งป้าลำไพที่ตลาดนู่น หนุ่มลุกพรวดทันที รีบเดินตามแม่ไปที่โรงฟืน แต่แค่ไม่กี่ก้าว เขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง แม่ลำไยทาแก้มบางๆ แถมยังใส่เสื้อปักดอกไม้ที่เขาเคยเอ่ยปากชมเมื่อหลายเดือนก่อนด้วย แม่ แม่แต่งตัวแบบนี้ กลัวป้าลำไพหวงผัวหรือครับ หนุ่มถามกลั้วหัวเราะ บ้า เอ็งนี่ มันแซวแม่ได้ไม่เว้นแต่ละวันนะ แม่ลำไยตอบแบบจะตี แต่แววตาของเธอยิ้มไม่หุบ เธอไม่ได้บอกหรอกว่าที่ใส่ก็เพราะมีคนบางคนมองอยู่ แต่ความสงบของช่วงเช้ากลับถูกรบกวน เสียงมอเตอร์ไซค์เก่าคืดคาดดังใกล้เข้ามาก่อนจะจอดรถหน้าบ้าน ยาย แม่ อยู่บ่ เสียงของชายหนุ่มวัยยี่สิบกลางๆตะโกนลั่นบ้าน แม่ลำไยชะงักไป ก่อนจะหันไปตะโกนตอบ โธ่ ไอ้ก้อง มาแต่ไสเนี่ยเฮ้อ ชายหนุ่มรูปร่างล่ำ ผิวเข้ม เสื้อยืด กางเกงยีน เดินยิ้มแฉ่งเข้ามา โผกอดแม่ลำไย ผมกลับมาจากในเมืองแล้วนะครับ คิดฮอดยายกับแม่ลำไยหลาย หนุ่มยืนอยู่ข้างๆอย่างเก้อๆ แม่ลำไยแนะนำทันที นี่ๆลูกก้อง หลานของแม่ ลูกของน้องชายแม่เอง จำไม่ได้ละสิ มันเคยมาเล่นตอนเอ็งยังไม่ได้แต่งงานกับลูกของแม่น่ะ ก้องหันมามองหนุ่มอย่างสงสัยแต่ยิ้มให้ อ๋อ คนที่เขาว่าช่วยแม่ลำไยทำนาทุกวันใช่ไหมล่ะครับ ขยันแฮง หนุ่มพยักหน้ารับ รู้สึกแปลกๆ เพราะสายตาของแม่ลำไยที่มองหลานชาย เหมือนจะเปลี่ยนไปในพริบตา รอยยิ้มบางๆที่เคยมีให้เขา กลับดูเหมือนเฉยชาอย่างบอกไม่ถูก เย็นวันนั้นแทนที่แม่ลำไยจะเรียกหนุ่มมานั่งดื่มข้างเตา กลับเป็นก้องที่นั่งแทนที่เขา เสียงหัวเราะของทั้งสองคนลอดออกมาจากเถียงนา หนุ่มนั่งอยู่ใต้ต้นมะขามหน้าเรือน พ่นลมหายใจเบาๆ แล้วมองดวงตะวันตกดินอย่างรู้สึกเหงาๆ ไฟในใจของเขาเริ่มติดขึ้นแล้วจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนมาพัดลมมาเป่าให้มันริบหรี่เสียก่อน บ่ายนี้ทุ่งนาแดดจัดจนดินแห้งแตกระแหง หนุ่มยืนตักน้ำรดแปลงผักหลังเถียงนาอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว แต่ในอกมันร้อนยิ่งกว่าแดดเดือนห้าเสียอีก ภาพแม่ลำไยนั่งคุยหัวเราะเค้าเสียงแก้มกับเจ้าก้องหลานชายเมื่อเย็นวานยังติดตาอยู่ ก้องมานั่งแทนที่เขา มือนั้นยื่นแก้วเหล้าให้แม่เหมือนรู้ใจกันมาเนิ่นนาน เสียงหัวเราะคิกคักที่เขาเคยได้ยินจากแม่ลำไยกลับเปลี่ยนคนฟัง หนุ่มเงยหน้าขึ้น เห็นแม่ลำไยเดินออกมาจากเรือน พร้อมก้องที่แบกตะกร้าฟืนเต็มหลัง คนทั้งคู่เดินตรงไปยังเตาถ่านหลังนาโดยไม่ทันเห็นเขา เขาวางขันน้ำในมือลงแรงๆจนสาดใส่ขากางเกงตัวเอง โธ่เว้ย ค่ำวันนั้นแม่ลำไยเดินถือข้าวต้มมัดมาที่เถียงนาเหมือนเช่นเคย หนุ่มยังคงนั่งอยู่ตำแหน่งเดิม มือเขี่ยไฟสุมถ่าน แต่ในใจหม่นมัว เป็นหยังบ่เรียกแม่มานั่งดื่มคือเก่าล่ะ เสียงแม่ถาม หนุ่มเหลือบมองเธอ บ่กล้าดอก เดี๋ยวมีคนอื่นเขามานั่งแทนแล้ว ผมจะเกะกะเอาน่ะ แม่ลำไยนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆ บักหนุ่มเอ้ย หึงแม่บ่ บ่ได้หึง เขาตอบเร็วๆ แต่เสียงแผ่วและหน้าร้อนเผาอย่างห้ามไม่ได้ แม่ลำไยยื่นขันเหล้าให้ มือเธอสัมผัสหลังของเขาเบาๆ ถ้าหึงก็บอกว่าแน่ แม่บ่ได้คิดกับหลานอย่างอื่นดอก มันก็แค่ อยากลองเบิ่งว่าบักหนุ่มมันสิไหวบ่ ฮึย แม่ลำไย หนุ่มทำหนุ่มทำตาโตแต่หน้าแดงไปถึงใบหู แม่ลำไยหัวเราะชอบใจ เอาดื่มซะสิ แล้วสิได้หายเคืองกัน เขารับขันเหล้ามาจิบเงียบๆ ก่อนจะเหลือบมองแม่ลำไยอีกครั้ง แม่อย่าเล่นแบบนี้อีกเด้อ ผมบ่มีแรงใจจะทำนาเลยมื้อนี้ แม่ลำไยสบตาของเขาอย่างอ่อนโยน ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ต่อไปแม่จะอยู่ตรงนี้ข้างๆเจ้าทุกเย็นนะ หนุ่มกลืนน้ำลายฝืดๆ ความเหนื่อยล้าตลอดทั้งวันคล้ายถูกลมเย็นปลอบประโลม คืนนี้เขาจะได้นั่งข้างเธอเหมือนเคยอีกครั้ง แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือใจของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แสงไฟจากเตาถ่านริบหรี่ในค่ำเงียบ หนุ่มกับแม่ลำไยนั่งข้างกันใต้ชายคาเถียงนา ลมค่ำพัดเย็นแต่ก็ไม่อาจดับความอุ่นในใจ แม่ลำไยนั่งนิ่งๆ เอามือกดหลังตัวเองแล้วถอนหายใจ เฮ้อ มื้อนี้หลังมันยึดหลาย บ่รู้ว่าแก่หรือทำนาหนักกันแน่ หนุ่มวางขันเหล้าแล้วหันไปมอง แม่ให้ผมนวดให้บ่ เส้นแม่คงแข็งตึงอยู่ แม่ลำไยเลิกคิ้วนิดๆ เอาจริงบ่ มือหนักหรือมือเบาฮึ ลองเบิ่งก่อนก็ได้ ถ้าบ่ดีแม่ก็ไล่ผมเลย เขาว่า เขาว่าพลางอมยิ้ม แม่ลำไยหัวเราะเบาๆ แล้วหันหลังให้ ผ้าซิ่นสีจางกับเสื้อคอกระเช้าหลวมๆ เปิดให้เห็นแผ่นหลังที่แม้จะมีรอยวัยแต่ยังดูอบอุ่นและนุ่มนวลในสายตาของลูกเขย หนุ่มยกมือแตะไหล่ของแม่ยายเบาๆ ก่อนจะกดปลายนิ้วลงตามแนวกระดูกสันหลัง เส้นแม่ยึดจริงๆนี่นา แม่ลำไยนิ่วหน้า โอ้ย เบาแน่เด้อ บ่ได้สาวแล้วเด้อ เป็นแม่เฒ่าแล้วแก่แล้วนะแม่ แต่ก็ยังงามอยู่หลาย เสียงหนุ่มหลุดพูดเบาๆ อย่างไม่ได้ตั้งใจ แม่ลำไยหันขวับนิดนึง แต่หนุ่มก็รีบหลบตา เอานิ้วกดลงตรงสะบักแก้เขิน มื้อนี้แม่ลำไยเหนื่อยหลาย บ่แปลกดอกที่เส้นยึดน่ะ เธอเงียบไปหัวใจเต้นตุบๆกับคำชื่นชมเมื่อครู่นี้ มือของเขาอุ่นๆ นวดเป็นจังหวะพอดี ไม่เบา ไม่แรง ความอ่อนโยนที่สื่อออกมานั้นไม่ได้อยู่แค่ปลายนิ้ว แต่มันลึกลงไปถึงใจ แม่ ถ้าผมดูแลแม่แบบนี้ทุกวัน แม่จะดื้อใส่ผมอีกบ่ แม่ลำไยยิ้มแล้วเอนตัวน้อยๆพิงแผ่นอกของเขาเบาๆสิลองเบิ่งถ้าหนุ่มบ่หนีไปไหนแม่ก็สิให้พิงอยู่ดอก เขาอ้าแขนรับอย่างเต็มใจก้มหน้าซบลงบนเรือนผมสีดอกเลากลิ่นสบู่หอมอ่อนๆกับความอบอุ่นในอ้อมแขนทำให้เขาไม่อยากให้คืนนี้หมดไปเลยใต้เถียงนาที่มีเพียงแสงดาวพราวฟ้าสองแม่ลูกเขยนั่งกอดกันแนบแน่นไม่มีคำพูดมากมายแต่ใจทั้งคู่ต่างก็รู้ว่านับจากคืนนี้เป็นต้นไปความรู้สึกนั้นมันเกินกว่าแค่คำว่าแม่ยายลูกเขยไปเสียแล้ว แดดสายๆส่องลงท้องทุ่งนาเสียงจอบกระทบดินสม่ำเสมอ หนุ่มกำลังขุดร่องน้ำข้างแปลงผักอยู่คนเดียวแม่ลำไยนั่งอยู่เงียบๆใต้ร่มต้นมะขามริมแปลงไม่นานนักเสียงหัวเราะหวานๆดังมาจากทางเดินกลางนาอ้ายหนุ่มบักแตงร้านมันเถิงแล้วเด้ออย่าลืมแบ่งให้อ้ายแหน่เด้อ เสียงนั้นมาจากจันหอมสาวหมู่บ้านใกล้ๆผิวขาวตาแป๋วแม่ค้าขายปลาร้าหน้าตลาดที่ขึ้นชื่อว่าแซ่บทั้งปากทั้งลิ้น เขาหัวเราะรับเอาโลดจันหอมถ้ามาเก็บเองก็ให้ฟรีเลยแม่ลำไยยกตาขึ้นจากเขี่ยเสี้ยนในฝ่ามือ หืมให้ฟรีเหรอเสียงพึมพำเบาๆแต่คิ้วเริ่มกระตุก บักหนุ่มมีแซวสาวด้วยตัวนี้นะเธอเอ่ยกับตัวเองแต่เสียงนั้นดังพอให้หนุ่มได้ยิน พอจันหอมเดินไปรับสายตาแม่ลำไยลุกขึ้นถือไม้เท้าพยุงเดินมาใกล้แปลงผัก เห็นหนุ่มก็รีบล้างมือ แม่มานั่งใกล้ๆเด้อผมจะได้เอาน้ำให้ล้างมือแต่แม่ลำไยทำหน้าเฉยบ่ต้องดอกคนมีสาวหิ้วแตงหัวเราะกันกิ้งบ่จำเป็นต้องมาหาแม่คนแก่แล้วล่ะ หนุ่มทำหน้างง อ้าวแม่เป็นหยังอีกล่ะ บ่เป็นหยังดอกแค่ปวดหัว คงเพราะกลิ่นปลาร้าที่ลอยมาแต่ไกล แม่ลำไยประชดเบาๆก่อนจะหันหลังให้ หนุ่มรีบเดินตามมาดึงแขนของเขาเบาๆ แม่หึงผมบ่แม่ลำไยสะบัดแขนฮึหึงอีหยังแค่เห็นแล้วเมื่อยตาน่ะ หญิงสาวอ่อนๆเดินกระโปรงปลิวเอิ้นอ้ายหนุ่มอ้ายหนุ่มสิให้แม่เฉอได้จั่งใด เขาหัวเราะแล้วดึงแม่ลำไยมากอดจากด้านหลังแม่คือฮู้บ่เวลาจันหอมมายิ้ม ผมบ่ฮู้สึกดอกแต่เวลาแม่ทำตาเขียวใส่ผมอยากง้อจนใจจะขาดนะ แม่ลำไยนิ่งไปหัวใจเต้นแรงในอกไหล่เธอถูกคางของเขาวางพาดเบาๆลมหายใจอุ่นๆรินรดอยู่ข้างหู แม่ ผมบ่มีใจให้ไผดอก มีแต่คนแก่ๆที่ชอบบ่น ชอบอ้อน แล้วก็ชอบแกล้งตีแขนของผมยามเขินนั่นแหละ แม่ลำไยยกมือขึ้นลูบหน้าตัวเองเบาๆ ก่อนจะตอบเสียงเบา อย่ามาเว้าให้คนแก่อยากกลับไปเป็นสาวอีกเด้อ เขาหันตัวของแม่ลำไยมามองแล้วสบตาแน่นิ่ง ต่อให้แม่อายุเท่าไหร่ ผมก็ยังมองว่าแม่งามที่สุดในนาอยู่ดี แม่ลำไยใจเต้นตุบๆ หน้าแดงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็แค่ตีแขนของเขาทีหนึ่ง แล้วก็เดินหนีไปอย่างคนเสียฟอร์ม เอาเอาถ้าจะว่าวแม่นป่านนี้ บักแตงร้านสิเหลือให้จันหอมแน่บ่ เขาหัวเราะร่าแล้วรีบคว้ากระติกน้ำเดินตามเธอไป ปล่อยให้แตงร้านนายแปงกลิ้งตามลม แต่หัวใจของเขากลับกลิ้งตามแม่ลำไยไปหมดแล้ว หลังจากวันที่แม่ลำไยไข้ขึ้นหนัก หนุ่มก็ดูแลเธออย่างไม่ห่างแม้แต่วินาทีเดียว กลางดึกเขานั่งเช็ดตัวเธอภายใต้แสงตะเกียงน้ำมัน พัดไล่ยุงให้ไม่ห่างกาย แม่ลำไยลืมตาตื่นขึ้นมา ก็เห็นหนุ่มนั่งสับประงกอยู่ข้างเตียง น้ำตาของเธอคลอเบ้า ความรู้สึกอบอุ่นแล่นขึ้นมาท่วมอก บักหนุ่ม เสียงแผ่วเบา แต่เขาสะดุ้งตื่นทันที แม่ เป็นจั่งใดแล้ว เขารีบวางผ้าชุบน้ำในกะละมัง แม่ลำไยมองหน้าของเขานานก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา ถ้าชาติหน้ามีจริง แม่อยากเกิดมาแล้วได้อยู่ใกล้เจ้าอีก แต่บ่เป็นแม่ยายแล้วเด้อ หนุ่มจับมือของเธอแน่น ชาติหน้าผมอยากเกิดมาแก่ก่อนแม่ แล้วก็ได้อยู่ดูแลแม่ตั้งแต่ยังสาว แต่ถ้าบ่มีชาติหน้า ผมก็ขออยู่กับแม่จนเป็นแม่เฒ่าเลยนี่แหละ แม่ลำไยหัวเราะเบาๆ น้ำตาไหลลงข้างแก้ม แล้วเจ้าบ่เบื่อคนเฒ่าคนแก่ บ่เมื่อยดูแลคนป่วยขี้อ้อนแบบแม่บ่ หนุ่มยิ้มเอียงหน้าแนบมือของเธอ แม่คือคนเดียวในชีวิตที่ผมอยากดูแลไปจนสิ้นลมหายใจ ถึงแม่เป็นแม่เฒ่า ผมก็ยังเป็นลูกเขยที่ฮักแม่บ่เปลี่ยน แม่ลำไยขยับมือมาลูบศีรษะของเขาเบาๆ น้ำเสียงสั่นไหว ขอบใจเด้อที่บ่ทอดทิ้งแม่ ทั้งสองสบสายตากันในความเงียบที่อบอุ่น เสียงจักจั่นดังกล่อมเบาๆ ลมยามค่ำคืนพัดโชยผ่านม่านไม้ไผ่บางๆ เวลาผ่านไปอีกหลายปี แม่ลำไยกลายเป็นแม่เฒ่าผมหงอกขาว หนุ่มกลายเป็นชายกลางคนที่ยังคงพาเธอไปหาฟืน หาบน้ำ และปลูกผักในสวนทุกวัน ทุกเย็นเขาจะยกถาดกับแกล้มกับเหล้าขาวมาใต้ถุนเถียงนา แม่มาดื่มแก้เมื่อยนำกันแหน่ แม่ลำไยขยับลงมานั่งข้างๆ มองหน้าของเขาอย่างรักใคร่ มือเหี่ยวยื่นไปเช็ดขอบแก้วให้เขาอย่างเคยชิน เจ้าก็ยังเป็นลูกเขยที่ขยันหาเหล้าให้แม่แท้ๆนะ หรือว่ามันเป็นเคล็ดลับอายุยืนของแม่ เขาหัวเราะชอบใจ แล้วแม่ก็ยังเป็นแม่เฒ่าขี้อ้อนที่ผมฮักสุดหัวใจอยู่คือเก่า สองคนชนแก้วกันเบาๆ ภายใต้แสงตะวันลับขอบทุ่ง เถียงนาเก่าๆ อบอวลด้วยไอรักที่สุกงอม ผ่านรอยยิ้มและน้ำตา ความรักที่เริ่มจากความผูกพัน กลายเป็นชีวิตคู่ที่แนบแน่นกว่าคำว่า แม่ยายกับลูกเขย คือความรักของแม่เฒ่ากับลูกเขยตลอดชีวิต